ผีเสื้อกลางคืน ช่างเป็นชีวิตที่ไร้ความหมาย นี่นายได้ติดต่อกับแฮงไหม ไม่เลย เหมือนแมลงเม่าที่บินเข้าหาไฟที่สว่างที่สุด เรามีเวลาเล่นตั้งเยอะแยะ ยองกุ๊ก นายอยากเล่นด้วยไหม พวกนายจะไปที่ไหนกันเหรอ เราจะไปที่ยองโด มีคนรู้จักบอกว่าจะให้ยืมเรือเขาอะ ไม่อะ ฉันไม่ไปหรอก ขี้โกงนี่หว่า ก็ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ง รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ ตลาดน้ำฮัง โอ้โห ยองกุ๊กของเราได้ที่หนึ่งอีกแล้ว ในตอนนั้น แม่ของฉันไม่รู้เลย ว่าลูกชายของเธอเป็นจอมโกหก แม่ยังมีกลิ่นคาวปลาอยู่เลย ยองกุ๊ก หิวไหมลูก กินเยอะๆนะ ผมต้องไปซื้อหนังสือเรียนครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะลูก หมื่นหนึ่งครับ หมื่นวอนเหรอ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปสิจ๊ะ ตอนนี้แม่มีให้เท่านี้แหละ แม่ที่ให้ได้ทุกอย่างเพื่อลูกชายสุดที่รัก ถ้าคะแนนสอบเข้าของฉันสูงแล้วก็ ฉันคงรู้สึกผิดกับแม่น้อยลงบ้าง นี่มีข่าวลือว่าบ้านคุณหลังใหญ่มากนะครับ นักแสดงทรงจองซอก ส่วนของแม่น้ำฮันสวยมากๆ คงสวยงามมากที่ได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าในบ้านแบบนั้น และทักทายกับดวงอาทิตย์ โอ้ ดูสิ เมื่อก่อนผมจนมากครับ ผมมาที่นี่พร้อมคุณสมบัติที่โดดเด่นของผม ผมขี้อิจฉา ฮ่าฮ่าฮ่า ชื่อผู้เล่นละครเวทีจางยองกุก ฉันไม่ได้คิดเรื่องการเป็นนักแสดงมาตั้งแต่แรก นักเรียนจางยองกุกเข้ามาเลย ครับ ก็แค่ ฉันอิจฉาชีวิตที่ได้อยู่ใต้แสงไฟ การแสดงเป็นพรสวรรค์ เป็นสิ่งที่ได้มาตั้งแต่เกิด ถึงอย่างนั้นความสามารถโดยกำเนิดแบบนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยฮันยอง ที่ที่คุณสามารถเรียนรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์ขนาดไหน ฉันอิจฉา พวกนักแสดงที่ได้อาศัยในอพาร์ตเมนต์หรูๆ ฉันถึงได้มาสมัคร ครับ เพราะคะแนนของฉันไม่พอ ฉันเข้าได้เฉพาะสาขาภาพยนตร์และการละคร คุณอยากลองแสดงส่วนที่ขีดเส้นใต้ไว้ในบทดูไหม ฆาตกร เขาวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว และเขามีทัศนคติที่ชอบแดกดัน อีกอย่าง การฆ่าคนมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขา พอๆกับการกินข้าว คนที่ไม่มีความลังเล คนที่ไม่เคยคิดว่าเขาจะมีชีวิตแบบนี้ ถึงจะเป็นบทพูดสั้นๆ แต่ระหว่างที่อ่านบท ฉันหลอมตัวเองเข้าไปกับคนคนนั้นโดยไม่รู้ตัวเลย ฉันอยากเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง เด็กใหม่ เตรียมพร้อมนะ ครับ เพียงแค่ไม่กี่ปี ฉันก็ได้รู้ ทำไมเด็กใหม่ถึงแก่จังล่ะ มันรู้สึกอึดอัดนะ เวลาเราถ่ายอะ ทำไมเอาคนแบบนั้นมากัน ความจริงที่ว่ามีคนในโลกที่มาพร้อมพรสวรรค์ที่เฉิดฉายราวกับดวงอาทิตย์ เทียบกับพวกเขา พรสวรรค์ของฉันอ่อนด้อยเหมือนแสงหิ่งห้อย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ผู้กำกับ ฉันเจอร้านอาหารดีๆอยู่ อยากไปกินด้วยกันไหมคะ ดีเลย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จให้ได้ หิวจัง ไปซื้อคิมบับกินดีไหมนะ ไม่สิ ฉันต้องไปเก็บของเพื่อไปถ่ายคิวต่อไปด้วยสิ แม่ ฮ่า อ่ะพ่อหนุ่มจางยองกุ๊ก สนใจอยากแสดงเป็นนักแสดงสมทบในละครไหม ครับ อยากครับ ไม่ว่าบทจะเล็กใหญ่แค่ไหน จะเป็นหนังสือละครทีวี หรือจะตายตอนจบ ฉันก็เลือกที่จะรับเล่น ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังเป็นนักแสดงที่ยังไม่มีใครรู้จัก ไม่มีทางเลือก แต่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการดำรงชีพ นี่ไม่ต้องเข้ากะวันนี้หรอก กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ ไม่เป็นไรครับ ผมทำต่อได้ ฉันต้องจำบทฮันกรให้ได้ มาจำด้วยการร้องเป็นเพลงดีกว่า ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ต้องขอบคุณในฐานะจางยองกุ๊ก ชื่อเล่นของฉัน ในตอนนั้นจำง่ายและเข้าใจง่าย เจ้าบ้า ฉันข้างการแสดงเป็นบ้าเลย รายการแสดงส่งท้ายปี นี่เป็นรางวัลแรก ที่ให้นักแสดงสมทบ รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปี จางยองกุ๊ก ผมอยากแสดงความขอบคุณให้กับหัวหน้าและตัวแทนที่คอยช่วยเหลือผม ฉันทำได้แล้ว เงาของความยากจนได้ถูกลบออกไปจากชีวิตของจางยองกุ๊กแล้ว ฮะ อะไรนะ อยากให้แม่ไปหาไหมลูก ไม่ ไม่ต้องมา แม่ไม่ได้ไปพิธีจบการศึกษาลูกด้วย แม่ขอโทษที่ทำได้แค่ส่งเงินไปให้ทุกที ไม่เป็นไรหรอกแม่ ในตอนนี้ฉันมีบ้านที่มองเห็นแม่น้ำฮัน ฉันกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง และไปถึงจุดสำคัญในแสงไฟ อย่างน้อยตอนนี้ชีวิตก็ไม่น่าเบื่อ ครับ สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะคะ นักแสดงจางยองกุ๊ก ใช่ คุณจางยองกุ๊กไหมคะ จากโรงพยาบาลยองโดค่ะ ตอนฉันไปถึงโรงพยาบาล แม่ ลูกชาย หน้าลูก ตอนที่ฉันเห็นแม่คนที่แก่กว่า แม่ที่ฉันจำได้ แม่ ไม่ ไม่มีแรงเลย ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจว่าสิ่งที่ฉันต้องการลบออกไปคือความยากจน ไม่ใช่ความจริงที่ว่าเธอคือแม่ของฉัน ใช่ ฉันมันสารเลว ฉันเสียใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันไม่ได้ไปเยี่ยมแม่ดีๆเลยสักครั้ง แม้แต่หลังจากแม่ตาย ฉันต้องตายและตกนรกไปแน่นอน นายกำลังคิดอะไรอยู่อีกแล้ว ฮะ กินเยอะๆนะลูก อ๋อ ฝันอยู่สินะ แม่ที่เสียสละชีวิตเพื่อลูก ภาพลักษณ์ของแม่ที่ดูสูงส่งกว่านักแสดงที่ยิ่งใหญ่ กว่าหน้าไหน ลูก คุณไม่สามารถรักลูกได้ แม้แต่ท่ามกลางความฝัน อีกอย่าง ฉันรู้สึกอิ่ม สมจริง เกินกว่าจะเรียกว่าความฝัน วอลเปเปอร์ล้าสมัยและกลิ่นเหม็นอับ ลูกชาย ยองกุ๊ก รสชาติแสนอร่อยของข้าวหุงใหม่ๆ แม่ครับ ฉันย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น